สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิปฐวินนท์ วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมโครงสร้างพื้นฐานและการบริหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำเสนองานวิจัย การศึกษาปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร ที่ปรึกษางานวิจัย รองศาสตราจารย์วัชรินทร์ วิทยกุล เนื้อหาที่นำเสนอค่ะ ส่วนที่หนึ่ง ที่มาความสำคัญวัตถุประสงค์ ส่วนที่สอง อุปกรณ์และวิธีการ ส่วนที่สาม ผลและวิจารณ์ ส่วนที่สี่ สรุปและข้อเสนอแนะค่ะ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันค่ะ ประเทศไทยมีความต้องการพัฒนางานด้านอสังหาริมทรัพย์เพิ่มมากขึ้น เพราะความต้องการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยของประชากรเพิ่มขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายการพัฒนาประเทศของภาครัฐ จึงทำให้ชุมชนเมืองมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์จึงถือเป็นบทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แม้ธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์จะมีนักลงทุนให้ความสนใจ และถือเป็นแหล่งขุมทรัพย์ที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างมหาศาล แต่ในทางกลับกัน ผลตอบแทนที่จะได้มาก็ต่อเมื่อมีการจัดการและการบริหารงานที่ดี มีหลายโครงการที่ประสบความสำเร็จและอีกหลายโครงการที่ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกัน ค่ะ มีหลายโครงการที่ประสบปัญหาการบริหารจัดการโครงการจากบุคลากร ทรัพยากร และปัญหาเศรษฐกิจ วัตถุประสงค์ของงานวิจัย เพื่อศึกษาการประยุกต์ใช้ เอ เอส พี ในการเปรียบเทียบปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ทราบถึงปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร โดยอาศัยกระบวนการ เอ เอส พี สอง ได้ทราบถึงลำดับค่าความสำคัญของปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร อุปกรณ์และวิธีการ กระบวนการลำดับชั้นเชิงวิเคราะห์ เอ เอส พี การกำหนดกระบวนการวิจัย ส่วนที่หนึ่ง การรวบรวมปัจจัย การรวบรวมปัจจัย โดยการกำหนดเป้าหมายวางกรอบปัญหา ส่วนที่สอง การจำแนกกลุ่มปัจจัย การจำแนกกลุ่มปัจจัยคือการกำหนดเกณฑ์ปัจจัยเพื่อพิจารณา กลุ่มที่สาม กลุ่มพัฒนาแบบสอบถาม ทดสอบแบบสอบถาม แล้วก็แจกแบบสอบถาม เป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มเป้าหมายที่ถูกเลือก การวิเคราะห์ผลและค่าน้ำหนักของกลุ่มตัวอย่าง คือการคำนวณหาค่าดับค่าความสอดคล้องเพื่อหาผลที่สมบูรณ์ และค่าคำนวณทางเลือกที่ดีที่สุด โดยพิจารณาจากลำดับความสำคัญเป็นเกณฑ์ ขั้นสุดท้ายคือขั้นสรุปการวิเคราะห์ค่าน้ำหนักของกลุ่มตัวอย่าง อุปกรณ์และวิธีการ กำหนดโครงสร้างปัจจัย เพื่อนำปัจจัยที่ได้มาแบ่งกลุ่มสร้างแบบสอบถาม ปัจจัยหลักดังนี้ หนึ่ง ด้านบุคลากร สอง ด้านการจัดการและการบริหาร สาม ด้านการปฏิบัติงาน อุปกรณ์และวิธีการ สี่ ด้านวัสดุ ห้า ด้านเครื่องมือเครื่องจักร หก ด้านการเงิน ขั้นตอนการดำเนินงานแบบสอบถามผู้เชี่ยวชาญ แบบสอบถามผู้เชี่ยวชาญจะถูกออกแบบเป็นสามส่วนด้วยกันได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ตอบแบบสอบถาม ชื่อนามสกุล สถานที่ทำงาน ตำแหน่ง หรือตำแหน่งหน้าที่ทางวิชาการ และประสบการณ์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้าง ส่วนที่สอง การจัดลำดับความสำคัญของปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร โดยเปรียบเทียบปัจจัยต่างๆเป็นคู่ๆ ตามวิธีกระบวนการวิเคราะห์ เชิงลำดับชั้น เอ เอส พี ส่วนที่สาม เป็นข้อเสนอแนะต่างๆ ตารางมาตรฐานแสดงมาตราส่วนที่ใช้ในการเปรียบเทียบความสำคัญ ถูกนำมาใช้ในการประเมินให้คะแนนค่าความสำคัญ ตามลำดับความสำคัญโดยอ้างอิงเป็นตัวเลข ดังความหมายที่แสดงในรายละเอียดตารางนี้ เมื่อนำแบบประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญที่ทำการให้ค่าน้ำหนักตามตารางมาตรฐาน และแสดงมาตราส่วนที่ใช้ในการเปรียบเทียบความสำคัญแล้ว โดยการนำมาสร้างตารางแมทริกซ์เปรียบเทียบเกณฑ์ระหว่างจุดประสงค์และปัจจัย ทำการคำนวณหาค่าน้ำหนักความสำคัญของเกณฑ์ประเมิน จากการวิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบรายคู่ ทำการวิเคราะห์ความสอดคล้องของเหตุผลในการให้คะแนน โดยการเปรียบเทียบปัจจัยทั้งหมด แล้วนำผลรวมของค่าวินิจฉัยแนวตั้งและแนวนอน มาคูณด้วยผลรวมของค่าเฉลี่ยในแนวนอนแต่ละแนว ผลรวมของค่าวินิจฉัยเรียกว่า eigenvalue หรือ random max จากนั้นทำการคำนวณหาค่าดัชนีความสอดคล้อง ซี ไอ ตามสมการที่ปรากฏ ทำการคำนวณหาค่าอัตราส่วนความสอดคล้อง ซี อาร์ ตามสมการที่กำหนด การคำนวณหาค่าน้ำหนักความสำคัญ สเต็ปที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างตารางเปรียบเทียบคะแนนระหว่างจุดประสงค์และปัจจัยของผู้เชี่ยวชาญนะคะที่ร่วมทำแบบสอบถาม โดยการสร้างตารางเปรียบเทียบเกณฑ์หลักระหว่างจุดประสงค์และปัจจัยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญคนที่หนึ่ง ยกตัวอย่างปัจจัยด้านบุคลากรนะคะ ค่าต่างๆจะถูกใส่ลงมาเสร็จ ส่วนค่าทางนี้นะคะที่เราเห็นใน ตารางในกรอบสีน้ำเงินนะคะ ก็คือค่าส่วนกลับระหว่าง หนึ่ง หาร หนึ่ง นะคะ จะได้ค่าเท่ากับ หนึ่ง ถัดมานะคะ ก็คือ หนึ่ง หาร ห้า นะคะ จะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ถัดมานะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง หาร สาม จะได้ค่า ศูนย์จุดสามสาม แล้วก็ หนึ่ง หารด้วย เจ็ด จะได้ค่า ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ แล้วเราก็จะได้ผลรวมของแนวตั้งแต่ละตัว เพื่อใช้ใน step ต่อไปค่ะ step ที่สองนะคะ เป็นตัวอย่างการ normalize และการหาค่าน้ำหนักเฉลี่ยของแต่ละวัตถุประสงค์ของผู้เชี่ยวชาญที่ร่วมทำแบบสอบถามนะคะ ผู้เชี่ยวชาญท่านที่หนึ่ง ปัจจัยด้านบุคลากรทำการ normalize matrix นะคะ โดยค่าที่เราเห็นว่า ศูนย์จุดสามเจ็ด นะคะ มาจากการ normalize matrix โดยค่าในตารางแรกนะคะ ก็คือค่าที่หนึ่ง หนึ่ง นี้หารด้วยผลรวมแนวตั้งนะคะ จะได้ค่าออกมาที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด ตัวที่สองนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ หนึ่ง นะคะ หารด้วยผลรวมแนวตั้งนะคะ สองจุดเจ็ดสาม จะได้ค่า ศูนย์จุดสามเจ็ด ตัวที่สามนะคะ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ตัวนี้จะได้จาก ห้า นะคะ หารด้วยผลรวมแนวตั้ง สิบสองจุดสามสาม จะได้ค่าออกมานะคะ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ทำแบบนี้นะคะ ทุกตัวจนครบนะคะ หลังจากนั้นเราจะได้ค่าผลรวมแนวนอนนะคะ โดยการรวมผลรวมทั้งหมดนะคะ ตามแนวนอน ตาม step ที่หนึ่งจะได้ค่าผลรวมแนวนอนทุกค่านะคะ ออกมาดังนี้ พอได้ผลรวมค่าผลรวมแนวนอนแล้วนะคะ เราจะมาทำการหาค่าความสำคัญ ค่าน้ำหนักความสำคัญนะคะ ใน step ที่สอง โดยวิธีการเราจะใช้ผลรวมแนวนอนนะคะ หารด้วยจำนวนปัจจัย ซึ่งจำนวนปัจจัยของเราคือ ห้า นะคะ ก็ใช้ หนึ่งจุดแปดสองสี่ หารด้วย ห้า จะได้ค่าความสำคัญ ค่าน้ำหนักความสำคัญนะคะ ออกมาที่ ศูนย์จุดสามหก หนึ่งจุดเจ็ดหกสาม หาร ห้า จะได้ ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสี่เจ็ด ศูนย์จุดสี่เจ็ดศูนย์ หาร ห้า จะได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า และ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สอง หารออกมาจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ทำแบบนี้นะคะ จนครบ เมื่อครบแล้ว ขั้นตอนถัดมา เราจะทำการหาเวกเตอร์ลักษณะเฉพาะ โดยการเอาผลรวมแนวตั้งนะคะ ผลรวมแนวตั้งที่เราได้ก็คือ สองจุดหกแปด มาคูณกับค่าน้ำหนักความสำคัญ ศูนย์จุดสามหก จะได้ค่าออกมาที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดหก นะคะ ทำอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ ทุกค่าออกมาได้เรื่อยๆ พอหลังจากที่เราได้ค่าจนครบแล้ว เราจะนำค่าทั้งหมดนี้นะคะ มารวมกัน บวกรวมกัน แล้วจะได้ค่าออกมาที่ ห้าจุดสามเจ็ดห้า ค่านี้นะคะ คือค่าผลรวมของค่าวินิจฉัย หรือ eigenvalue เป็นค่า lambda max นั่นเองนะคะ เพื่อจะใช้ในการหา ซี ไอ และ ซี อาร์ ต่อไป ค่า ซี ไอ ที่เราได้นะคะ ก็คือได้มาจากค่า Lambda Max ที่เราได้เมื่อกี้นะคะ ห้าจุดสามเจ็ด ลบด้วย n ก็คือจำนวนปัจจัยหารด้วย n ลบหนึ่งนะคะ จะได้ออกมาค่าคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ค่า ซี อาร์ นะคะ ก็จะได้จากค่า ซี อาร์ อ่า ค่า ซี ไอ นะคะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า หารด้วย อาร์ ไอ ซึ่งดูจากตารางนะคะ จากตารางที่แล้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ออกมาแล้วจะได้ค่าที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ ทำแบบนี้นะคะ จนครบทุกเงื่อนไข จากผู้เชี่ยวชาญทาง ยี่สิบ ท่านนะคะ เพื่อจะนำผลไปวิเคราะห์ต่อไปค่ะ ค่ะ จากการคำนวณหาค่าน้ำหนักนะคะ ก็นำมาใส่ค่าตารางตามผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด ยี่สิบ ท่านนะคะ จะได้ค่าดังนี้ เมื่อใส่ค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการรวมผลรวมนะคะ เพื่อหาค่าเฉลี่ยออกมานะคะ ของแต่ละปัจจัยนะคะ แล้วก็หาได้ค่า ซี อาร์ นะคะ ซึ่งผลและวิจารณ์นะคะของตารางที่หนึ่ง ค่าน้ำหนักความสำคัญของปัจจัยนะคะ ที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรด้านบุคลากรนะคะ มีค่าความสอดคล้องการตัดสินใจอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ และอัตราความสอดคล้องของค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ซี อาร์ นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ คือค่านี้นะคะ แล้วก็แสดงผลเป็นกราฟแท่งนะคะ ค่ะ ผลและวิจารณ์ตารางที่สองค่ะ ค่าน้ำหนักความสำคัญของปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร ด้านการจัดการและการบริหาร ค่าความสอดคล้องการตัดสินใจอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า อัตราความสอดคล้องของค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ซี อาร์ จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ ผลและวิจารณ์ตารางที่สามค่ะ ค่าน้ำหนักความสำคัญของปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรด้านการปฏิบัติงาน มีค่าความสอดคล้องและการตัดสินใจอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า อัตราความสอดคล้องของค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ซี อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ ผลและวิจารณ์ตารางที่สี่ค่ะ ค่าน้ำหนักความสำคัญของปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรด้านวัสดุนะคะ ค่าความสอดคล้องของการตัดสินใจอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า อัตราความสอดคล้องของค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ซี อาร์ นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ค่ะ ผลและวิจารณ์นะคะ ตารางที่ห้า ค่าน้ำหนักความสำคัญของปัจจัยที่มีผลกระทบต่องานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ด้านเครื่องมือเครื่องจักร ค่าความคลาดเคลื่อนการตัดสินใจจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า อัตราส่วนความสอดคล้องของค่าเฉลี่ยเรขาคณิตนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะค่ะ ผลและวิจารณ์ตารางที่หกนะคะ ค่าน้ำหนักความสำคัญของปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรด้านการเงินนะคะ ค่าความสอดคล้องการตัดสินใจจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า อัตราส่วนสอดคล้องค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ซี อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ สรุปและข้อเสนอแนะนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ปัจจัยด้านบุคลากรพบว่าผู้จัดการโครงการเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรมากที่สุดนะคะ คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองค่ะ ปัจจัยด้านการจัดการและการบริหาร พบว่าการวางแผนขั้นตอนการทำงานอย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพ เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อที่สามค่ะ ปัจจัยด้านการปฏิบัติงาน พบว่าโครงการที่มีขั้นตอนในการทำงานและการสั่งงานที่ชัดเจน เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ปัจจัยด้านวัสดุ พบว่าโครงการที่มีการวางแผนการใช้วัสดุ เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อประสิทธิภาพ งานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรมากที่สุดนะคะ คิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ปัจจัยด้านเครื่องมือเครื่องจักร พบว่าโครงการที่มีบุคลากรที่มีทักษะประสบการณ์ในการใช้เครื่องมือเครื่องจักร เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรมากที่สุดค่ะ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่หก ปัจจัยด้านการเงิน พบว่าโครงการที่มีการวางแผนการใช้เงิน เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรมากที่สุดค่ะ คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สรุปและข้อเสนอแนะ ผลที่ได้จากการวิจัยในครั้งนี้ทำให้ทราบถึงความสำคัญของการศึกษาปัจจัยที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพงานก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร เพื่อใช้ในการพัฒนาและการบริหารจัดการหมู่บ้านจัดสรร ซึ่งในการศึกษาวิจัยนั้นเป็นเพียงแนวทางในการนำทฤษฎีและข้อมูลวิชาการที่มีอยู่ในองค์กรมาผนวกเข้าด้วยกัน โดยการประยุกต์ใช้วิธีลำดับชั้นเชิงวิเคราะห์ เอ เอช พี เพื่อนำไปสู่ค่าลำดับความสำคัญของแต่ละทางเลือกว่าทางเลือกใดมีค่าสูงสุด แล้วนำมาประกอบการตัดสินใจ ถือเป็นเสมือนเครื่องมือช่วยสนับสนุนการตัดสินใจในเบื้องต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ